สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นดวงประจำเดือนกันยายน 2563 นะครับในเดือนกันยายนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเดือนที่มีความสำคัญอย่างมากเลยนะมีดาว ย้ายราศีก็คือพระราหูนะครับเรียกว่าเป็นการย้ายแล้วจะมีผลเนี่ยในรอบ 18 ปีเลยซึ่งคลิปพระราหูนะครับผมก็ลงไว้ให้แล้วท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่อย่าลืมไปติดตามในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมด้วยนะครับโดยพระราหูเนี่ยจะย้ายวันที่ 10 กันยา 2563 นี้นะแล้วเหตุการณ์ที่ 2 ที่มีความสำคัญมากเนี่ยนะครับก็คือวันที่ 19 กันยา ดาวพระเสาร์จะเดินหน้าแล้วจากที่พักองศามานานนะครับพักองศาแปลว่าถอยหลังเดินถอยหลังข้ามราศีมาเลยนะครับมาอยู่ที่ราศีธนูวันที่ 19 กันยานี้จะเริ่มเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วนะครับแล้วเหตุการณ์ที่ 3 ที่สำคัญมากก็คือดาวพระพฤหัสนะครับดาวพระพฤหัสเนี่ยเรียกว่าเป็นประธานแห่งสุภเคราะห์ จะเดินหน้าอย่างเต็มกำลังวันที่ 21 กันยา 2563 และการเดินหน้าครั้งนี้นะครับเป็นการเดินหน้าที่มีกำลังมากนะครับฉะนั้นดาวสุภเคราะห์นะดาวพฤหัสเป็นดาวประธานแห่งสุภเคราะห์เดินหน้าแบบมีกำลังสูงสุดด้วยฉะนั้นการเดินครั้งนี้จะมีผลการเปลี่ยนแปลงอย่างมากฉะนั้นในเดือนกันยานี้เนี่ยเป็นเดือนที่เรียกว่าบางคนบางลัคนาราศี หมดเคราะห์ไปเลยนะหมดเคราะห์พ้นเคราะห์แล้วนะครับส่วนบางลัคนาราศี อาจจะเพิ่งเริ่มต้นอย่างนี้นะครับฉะนั้นเวลาที่ผมดูดวงให้เนี่ยนะครับดวงประจำเดือนเนี่ยเป็นการดูดาวจรบนท้องฟ้านะครับฉะนั้นใครที่บอกว่าชมคลิปในช่อง YouTube ของผมแล้วทำไมตรงมั่งไม่ตรงมั่งนะครับสาเหตุมันเกิดจากที่การที่เราดูประจำเดือนอย่างนี้ผมไม่ได้ดูดาวใน ดวงชะตากำเนิดของแต่ละคนแต่เราดูภาพรวมซึ่งเป็นดาวที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าณเดือนนั้นๆฉะนั้นถ้าท่านใดที่มีดาวในชะตากำเนิดไปตรงกับดาวที่อยู่บนท้องฟ้าหรือมีความใกล้เคียง ท่านก็จะรู้สึกว่าโอ้มันมีความถูกต้องแม่นยำมากนะครับแต่ถ้าท่านใด ดูแล้วเอ๊ะไม่ใช่เลยไม่เหมือนเลยอันนี้แนะนำต้องดูส่วนตัวนะครับเพราะว่าดาวในชะตากำเนิดอย่างที่ผมพูดไปว่าบางท่านพ้นเคราะห์ นะแต่เราอาจแบบไม่พ้นก็ได้เพราะดาวในชะตากำเนิดมันไม่เหมือนกัน แรงกรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นดาวที่สถิตมาในตอนที่เรากำเนิดเนี่ยมันจะส่งผลด้วยนะครับพอมันส่งผลด้วยมันก็จะเป็นอาการอย่างนี้นะครับแล้วก็ยังมีพระอาทิตย์นะครับจะย้ายราศีพระพุธก็ย้ายราศีแล้วก็มีพระเกตก็มีการย้ายราศีประมาณปลายเดือนฉะนั้นภาพรวมทั้งหมดนี้นะที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยาเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรวมถึงท่านที่ติดตามชมกันมาตลอดแล้วตอนนี้อย่าลืมไปกด playlist นะครับในช่อง YouTube ด้วยเพราะว่าเวลาตอนนี้เนี่ยผมได้แยกคลิปรายการใหม่ๆนะครับแยกเป็นหมวดหมู่ให้ง่ายในการค้นหาแล้วก็สะดวกขึ้นด้วยนะครับตั้งแต่หมวดดูดวงต่างๆก็จะมีดวงประจำเดือนดวงประจำสัปดาห์เสริมดวงปรับชะตานะครับมีวิธีการให้ทุกเดือนเลยนะครับว่าในแต่ละเดือนนี้ท่านจะเสริมดวงท่านได้ยังไงรวมถึงมีหมวดธรรมะปฏิบัตินะมีหมวดความรู้ด้านโหราศาสตร์มีหมวดในเรื่องของ ดูดวงฟรีรวมไปถึงคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะเนี่ยนะครับมีหลากหลายสาระความรู้เลยมีแมทชิ่งธุรกิจมีอะไรผมจะช่วยให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามในช่องผมเนี่ยได้ประโยชน์ให้มากที่สุดครับ ก่อนที่เราจะไปดูดวงกันนะครับผมอยากจะขอกล่าวถึงบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของผมนะครับท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาสำเร็จวิชาสามและเป็นพระอรหันต์ที่มีปฏิสัมภิทาญาณนะครับฉะนั้นท่านใดที่มีความทุกข์ใจนะมีความไม่สบายกายไม่สบายใจก็ตามนะครับท่านสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดความเป็นมงคลปรับทุกข์ในจิตใจของท่านบางท่านเปลี่ยนแปลงอย่างปาฏิหาริย์เลยนะครับเพราะท่านเป็นบรมครูของพระสายกรรมฐานทั่วประเทศไทยนะครับหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะครับท่านเป็นพระในคณะพระธรรมทูตนะครับที่เดินทางมาจากอินเดียสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเลยได้เดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมินะครับรวมถึงประเทศไทยของเราเนี่ยนะท่านมาเป็นคณะอยู่ในสายที่8นะครับซึ่งตรงนี้ผมอยากจะประกาศบารมีครูบาอาจารย์ให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับซึ่ง พวกเราชาวพุทธนะครับในประเทศไทยที่ได้ศึกษาธรรมะได้สวดมนต์ได้ปฏิบัติสมาธิกรรมฐานต่างๆนะครับท่านต้องระลึกถึงนะครับบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรซึ่งหลายคนอาจจะเรียกหลวงปู่ใหญ่นะครับท่านมีคุณูปการมากทีเดียวนะครับซึ่งตัวผมเองได้ไปปฏิบัติธรรมนะครับที่ถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมิเนี่ยก็ได้เกิดนิมิตนะครับเกิดความรู้องค์ความรู้ในข้อธรรมะต่างๆนำทางตัวผมนะครับให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับฉะนั้นใครที่มีความทุกข์กายทุกข์ใจไม่สบายใจอย่าลืมนะครับสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับเดี๋ยวเราไปดูดวงประจำเดือนกันเลยครับลัคนาสถิตเมษประจำเดือนกันยายน 2563 นะครับ ชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่มีนิสัยการต่อสู้ เป็นคนที่ ชอบสร้างตัวแล้วก็เป็นคนที่มีความวิริยะอุตสาหะนะครับฉะนั้นนิสัยคนแบบนี้เนี่ยมักจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับเป็นคนตรงๆบางคนอาจจะถูกมองว่าวู่วามไปได้นะบางคนอาจจะไม่พึงใจเวลาเราพูดอะไรตรงๆไปนะครับแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าช่างคิดมีพลังในตัวชอบที่จะสร้างตัวชอบที่ทำนั่นทำนี่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงรักอิสระนะครับรวมไปถึงเป็นคนที่ชอบการเดินทางไปเที่ยวไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยครับนี่ก็คือลักษณะนิสัยดวงประจำเดือนกันยายน 2513 นะครับดาวพังคารก็คือดาวประจำตัวนะดาวประจำตัวยังเดินเป็นเกษตราธิบดีชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ย ในเดือนนี้ ต่อจากเดือนสิงหาเป็นต้นมาเลยนะครับยังมีความหนักแน่นมั่นคงในเรื่องของชีวิตนะครับมีการงานที่ดีมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผ่านช่วงร้ายๆมาแล้วนะครับเรียกว่าดวงดีต่อเนื่องนะครับแต่ในเดือนนี้ประมาณวันที่18นะกลางเดือนเป็นต้นไป ดาวประจำตัวจะเริ่ม พักองศาคือเดินถอยหลังนะครับอาจจะหลังจากการเดินไปเนี่ยอาจจะมีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งมีปัญหาสุขภาพมีอะไรไม่สบายใจไปบ้างนะครับอย่างนี้เอามาดูการเงิน ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับเจ้าเรือนการเงินอยู่นี่ เหตุการณ์ที่สำคัญมากเลยคือพระราหูย้ายนะพระราหูเนี่ยนะครับเป็นดาวใหญ่นะ ที่มีผลต่อชะตาอย่างมากทุกลัคนาราศีเลยนะครับคราวนี้ในราศีเมษเนี่ยนะครับ ดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนลาภะ ลาภมาเป็นกระดุมพระโอ้โหดีมากนะอันนี้ถือว่าดีมากเลยนะ ในมุมมองผมเนี่ยนะชาวลัคนาสถิตเมษนะ จะมีโอกาสใหม่ๆในชีวิตทุกด้าน ถ้าในเรื่องการเงินนะ อาจจะมีช่องทางทำมาหากินเพิ่มเติม มีรายได้เสริมเพิ่มเติม มีเงินมาใหม่รวมถึงโชคลาภเนี่ยในเดือนนี้นะครับโชคลาภเนี่ยนะโดดเด่นมากและหนี้เก่า เงินค้างเก่าเงินคอมมิชชั่นเงินอะไรต่างๆนานา ท่านเตรียมตัวรับทรัพย์ได้เลยนะชาวลัคนาสถิตเมษนะครับและเมื่อได้เงินแล้ว ในเดือนนี้ตั้งแต่ต้นเดือนเลย จะมีโอกาสใช้เงินนะจะต้องไปใช้บางคนนี่อาจจะไปลูกเข้าโรงเรียนหรือลูกซื้อชุดหรือทำอะไรนะเกี่ยวกับครอบครัวท่านอาจจะต้องใช้จ่ายไปนะใช้จ่ายไปกับครอบครัวหรือบางทีน้องขอตังค์แม่ขอตังค์ยายมั่งอะไรมั่งนะครับในเรื่องของครอบครัวได้ใช้จ่ายไปนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะหนึ่งเราได้เงินเข้ามาโฟลหมุนเข้ามาแล้วก็นำไปใช้จ่ายต่างๆเราจะไปใช้หนี้เก่าจะไปอะไรจัดการได้หมดนะครับถือว่าโดดเด่นมากนะแล้วพอพระราหูย้ายไปแล้วเนี่ยนะ ชีวิตเปลี่ยนนะครับนะท่านก็ไปดูเทปพระราหูย้ายด้วยผมลงให้แล้วในช่อง YouTube นะครับท่านก็ไปดูรายละเอียดเลยอย่างที่ผมบอกไว้ว่าบางท่านอาจจะรู้สึกเอ๊ะทำไมไม่ได้ตามนี้เพราะอันนี้ผมดูดาว จรประจำเดือนดาวจรหมายถึงดาวที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าณตอนนี้ ถ้าดาวในชะตากำเนิดของท่าน มีความใกล้เคียงวันที่เรากำเนิดจุติขึ้นมา ใกล้เคียงกับดาวที่อยู่เดือนของเดือนกันยานี้มันก็จะมีความถูกต้องแม่นยำนะครับบางท่านถ้าไม่ได้ตามนี้บอกผมบอกมีโชคเอ๊ะทำไมไม่มีโชค มันต้องดูดาวในชะตากำเนิดต้องดูส่วนตัวนะครับอันนี้นะอันนี้เรื่องการเงินนะครับจะเป็นลักษณะนี้ การงานนะครับเดือนนี้ก็โดดเด่นมากอีกนะเพราะว่าเจ้าเรือนการงาน คือพระเสาร์พระเสาร์จะเดินหน้าอย่างเต็มกำลังนะบางคนได้เลื่อนขั้นบางคนผ่านการทดลองงานบางคนได้หน้าที่ใหม่ขนาดนั้นเลยนะครับมันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะเพราะพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนการงานเดินหน้าอย่างเต็มกำลังในวันที่19กันยานะครับ19กันยานะแล้วข่าวดีอีก พระพฤหัสเป็นประธานแห่งดาวศุภเคราะห์ จะเดินหน้าอย่างเต็มกำลังและการเดินหน้าในครั้งนี้นะครับเป็นการเดินหน้าที่ก้าวกระโดดนะอันนี้โดดเด่นมากเลยนะก้าวกระโดดเลยนะฉะนั้นโปรเจกต์อะไรที่เคยคุยโปรเจกต์เบื้องหลังดีลงานประสานงานหรืออะไรที่เคยเจรจาไว้ลูกค้าที่เคยดีลไว้ จะเกิดผลดีในการงานเพราะดาวพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยนะครับเนี่ยวินาศมาอยู่สุภะฉะนั้นมันจะเกิดอะไรที่เคยดิวอยู่ยังล่าช้าอยู่ โอ้โหเดือนนี้นะ ปิดยอดเป็นว่าเล่นอะไรอย่างนี้เลยนะใครที่เป็นฝ่ายขายใครเป็นเจ้าของกิจการท่านสบายใจได้นะมีความสุขมีความสบายใจนะครับในเรื่องของการงานนะครับ ผมอยากจะขอประชาสัมพันธ์นะครับให้กับแฟนรายการทุกท่านทั้งที่ชมกันอยู่แล้วและที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอันนี้เป็นหนังสือธรรมะธรรมนิมิต เป็นธรรมะที่ผมได้เรียนรู้นะครับตอนที่ไปปฏิบัติธรรมในถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับพระอาจารย์พินทุมหาปัญโยเนี่ยท่านได้มอบหมายนะครับแนะนำให้ผมเนี่ยไปเรียนในถ้ำบัวแดงผมก็ไปปฏิบัติธรรมแล้วก็เกิดนิมิตองค์ความรู้ในเรื่องของธรรมะขึ้นมามากมายผมจึงถ่ายทอดนะครับเป็นหนังสือธรรมะธรรมนิมิตนะครับตรงนี้แจกฟรีนะครับทั้งในนี้นะครับก็จะมีวิธีการปฏิบัติสมาธิวิธีการฝึกเดินจงกรมนะครับมีมนต์คาถามีเรื่องของบทสวดมนต์รวมไปถึงถามตอบข้อธรรมต่างๆแบบละเอียดเลยนะครับตรงนี้ผมแจกฟรีท่านใดที่เคยติดต่อเข้ามาแล้วยังไม่ได้รับนะครับตอนนี้พิมพ์ครั้งที่2แล้วนะครับเป็นการพิมพ์ครั้งที่2พิมพ์ครั้งที่2เนี่ยนะครับได้ความเมตตาจากพระอาจารย์พินทุมหาปัญโยนะครับท่านได้เขียนบรรยายธรรมรวมถึงเป็นคำปรารภไว้ให้ผมด้วยนะครับฉะนั้นมันก็จะเกิดความเป็นมงคลทั้งผู้อ่านและผู้เขียนด้วยนะท่านใดยังไม่ได้รับ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับมาขอรับได้ที่ Line แอดนะครับ @opendown นะครับตรงนี้ผมแจกฟรีถ้าท่านใดที่อยู่ใกล้สำนักงานของผมท่านเข้ามารับฟรีได้เลยส่วนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับต้องขออนุญาตมีค่าจัดส่งนะครับตรงนี้หรือใครอยากจะร่วมบุญเพราะยังไม่ได้ร่วมบุญเลยท่านก็ติดต่อร่วมบุญได้ที่ Line @opendown ครับ คราวนี้มาดูเรื่องความรักนะครับความรักเนี่ยเจ้าเรือนความรักก็คือพระศุกร์ พระศุกร์เดือนนี้เนี่ยนะครับเสิร์ชตั้งแต่ต้นเดือนผมเชื่อว่าบางท่านนะ ที่อยากจะไปเปิดตัวนะ พาแฟนไปเลยไปเปิดตัวกับที่บ้านเลยนะไปเปิดตัวกับคนในบ้านหรือชวนพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนู่นนี่นั่นให้รู้จักกันนะครับเรียกว่ามีความรักที่โดดเด่นรวมไปถึงใครที่มีคู่แล้วใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็เข้าหาครอบครัวกันเนี่ยจะดีมากเลยนะมีโครงการไปเที่ยวกันกับครอบครัวเดินทางไปหรือบางท่าน อาจจะมีโครงการสร้างอะไรร่วมกันนะผมแนะนำก็ได้ใครเป็นแฟนกันมา 2-3 ปีเราชวนกันเลยเฮ้ยนี่เรามาหาอะไรทำร่วมกันไหมจะดีมากนะในเดือนนี้นะส่วนคนที่ยังไม่มีแฟนเลยนะครับ ท่านก็เดินทางนะจะมีโอกาสนะครับได้พบเจอได้พูดคุยได้ spark กันขึ้นมานะครับมีโอกาสโดดเด่นทีเดียวนะอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้ สุขภาพ ในเรื่องของสุขภาพนะครับชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ยผมอยากให้ระมัดระวังในเดือนนี้นะครับเนี่ย เจ้าเรือนตนเองนะครับคือพระอังคารเนี่ยมีมรณะมาทับตัวเนี่ย และจะพักองศาตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปอันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพดูแลสุขภาพดีๆแล้วกันเพราะว่าเดือนนี้ดวงดีอาจจะเดินทางอาจจะไปเที่ยวอาจจะไปนู่นไปนี่มากขึ้นพอเราไปมากขึ้น ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยระมัดระวังเดินชนเดินเตะหมากัด มีดบาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้ระมัดระวังสุขภาพตัวเองเอาไว้นะ ต่อไปเลขมงคลนะครับ ในเรื่องของเลขมงคลเนี่ยผมให้ไว้เพื่อสำหรับความเป็นมงคลตลอดทั้งเดือนนะส่วนท่านใดที่ชอบในเรื่องของเสี่ยงโชคผมแนะนำให้ไปดูรายการในช่อง YouTube ของผมเนี่ยนะครับ3รายการเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภโดยเฉพาะเลย วิเคราะห์ดวงดาวนะผมจะวิเคราะห์ตัวเลขเอาไว้ให้นะดาวที่อยู่บนท้องฟ้าวันที่1และวันที่16เป็นอย่างไรนะเสร็จแล้วมีเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยว่าแต่ละลัคนานี้มีโอกาสถูกกี่เปอร์เซ็นต์รวมถึงสรุปเป็นเลขให้ด้วยอันนี้วิเคราะห์ดวงดาวนะครับพอดูรายการที่1เสร็จปุ๊บ ไปดูรายการที่2นะครับดวงดาวเขย่าโชคเลขจากฝันเราจะนำเลขสรุปนะครับมาสรุปเป็นชุดเป็นชุดให้เลยนะแล้วก็ guideline วิธีซื้อซื้อกับใครซื้อที่ไหนซื้อยังไงนะครับโอ้โหมีหลายคนประสบความสำเร็จกันมากนะครับดูเสร็จแล้วไปดูรายการที่3ครับ โชคใหญ่เงินทับตัวประจำเดือนนะครับรายการนี้เนี่ยนะครับถ้ามีลัคนาท่าน อยู่ในนี้นะอยู่ในนี้นะ จัดเต็มได้เลยนะแล้วเสริมรายการน้องใหม่นะครับ เสริมดวงปรับชะตาประจำเดือนนะครับท่านไปดูด้วยว่าเราจะเสริมดวงอย่างไรบางคนบอกว่าไม่มีโชคเลยท่านไปดูรายการเสริมดวงปรับชะตานะครับแล้วท่านจะรู้ว่าเมื่อท่านทำแล้วมันจะยกดวงชะตาให้ดีขึ้นปรับดวงชะตาให้ดีขึ้นนะครับตรงนี้จะดีมากนะเอาตัวเลขนะครับ3 5 7 6ระวัง8ท่านใดที่สนใจนะครับในเรื่องของการปฏิบัติธรรมในการฝึกจิตฝึกสมาธินะครับตอนนี้ผมได้ใช้สำนักงานของผมเนี่ยนะครับเปิดเป็นสำนักปฏิบัติธรรมนะครับชื่อว่าสถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับพร้อมกับเปิดให้ทุกท่านนะครับได้มากราบสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับใครที่เคารพศรัทธาในบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรท่านสามารถมาที่สถาบันได้นะครับโดยตั้งอยู่ที่ซอยนวมินทร์98นะครับจันทร์ถึงเสาร์เวลา 9 โมงถึง 5 โมงนะครับเผื่อว่าบางท่านยังไม่สะดวกที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดยังไม่สะดวกที่จะเดินทางไปที่ถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับก็สามารถมาที่ซอยนวมินทร์98 ได้ใครที่ไม่รู้เส้นทางไปไม่ถูกยังไงนะครับก็ add ไลน์นะครับ Line แอดนะครับมีแอดด้วย @opendown ไปสอบถามรายละเอียดทุกอย่างได้นะครับหรือส่วนคนที่อยากจะมาพูดคุยกันในไลฟ์นะครับผมมีไลฟ์สดทุกวันศุกร์นะครับเวลา 3 โมงถึง 6 โมงและก็วันเสาร์ 10 โมงถึงเที่ยงนะครับมาพูดคุยมาสนทนากันมีหลากหลายสาระน่ารู้นะครับทั้งธรรมะปฏิบัติทั้งเรื่องโหราศาสตร์รวมถึงดูดวงฟรีด้วยนะครับและผมก็จะมีกลุ่ม Line Square นะครับคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับท่านสามารถคลิกที่ลิงก์นะครับใต้ลิงก์เนี่ยนะครับใต้คลิปนี้เข้ากลุ่มเข้ามาได้ด้วยนะครับแล้วก็มาสนทนากันผมจะตอบข้อธรรมะให้ทุกวันนะครับประมาณ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มส่วนท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับยังไม่รู้ลัคนาตัวเองให้ add ไปที่ Line แอดนะครับ Open Down ต้องเป็น Line แอดนะครับช่องทางเดียวเลยต้องใช้ วันเดือนปีเกิดนะครับวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับซึ่งวันเนี่ยใช้เป็นวันที่นะครับเดือน ปีเกิดก็ใช้เป็นปีตัวเลขนะครับไม่เอาปีนักษัตริย์นะครับวันไม่เอาจันทร์อังคารพุธนะครับปีเกิดก็ไม่เอาว่าปีหมูปีไก่อะไรอย่างนี้นะไม่เอานะฮะต้องเป็นปีตัวเลขรวมถึงเวลาเกิด ส่งไปที่ Line @OpenDown จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาตอบให้นะครับฟรีนะครับผมจะผูกดวงวางลัคนาให้ฟรีเพื่อให้ท่านได้มาชมรายการต่างๆในช่อง YouTube ของผมเนี่ยได้อย่างครบถ้วนนะครับสะดวกสบายแล้วก็ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับท่านต้องจองคิวล่วงหน้านะครับแอดที่ Line @OpenDown เช่นกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับคำติชมทั้งหลายเนี่ยจะผมน้อมรับทั้งหมดจะทำให้พวกเราเนี่ยนะครับไปพัฒนาคอนเทนต์ดีๆนะครับสาระความรู้ดีๆนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ